ค่ะในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการบรรยายอย่างต่อเนื่องนะคะในหัวข้อของ Pathway of C C U Implementation for Thai Cement Industry นะคะจะได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะคุณสุรชัย วงศ์รัตนชัยค่ะจากสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยหรือว่า ที ซี เอ็ม เอ ค่ะ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพูดต่อจากปองการที่เครียดมากเลยเพราะสไลด์แกทำได้งดงาม แล้วก็บรรยายได้ค่อนข้างชัด งั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมนิดนึง ฟังฟังจากที่วิชาการเยอะ ขอเป็นวิชาการน้อยลงนิดนึงนะครับ แล้วจะแชร์ประสบการณ์ในเชิงที่เราคุยกับใครบ้าง แล้วเราทำอะไรบ้างในปัจจุบันนะครับ วิชาการจะมีวิชาการทั่วไปแล้วก็วิชาการตบท้ายนะครับ เพราะคนสุดท้ายจะเป็นอาจารย์มิกนะครับ เราเล่าเนี่ยเราเล่าตามลำดับนะครับ C C U และปิดท้ายด้วย S นะครับ เพื่อกันความสับสนนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเล่านะครับ ในเชิงสมาคมซีเมนต์นะครับ ที่เรา มีเป้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็เข้าใจว่าทางผู้เข้าฟังบรรยายคงเห็นภาพแล้วว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ผมเป็นประธานคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง innovation ของสมาคมซีเมนต์นะครับ ก็สไลด์นี้เห็นกันชัดเจนก็พูดทุกวันนะครับ จนน่าจะจำกันได้แล้วนะครับ ผมต้องการสื่อแค่ว่าอันที่หนึ่ง สีม่วงๆเนี่ยใครให้สีม่วงตอบไม่ได้นะครับเขาให้มาก็ตามตามนี้นะครับ ของปอมบอกว่าทั้งโลกเนี่ยคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของไทยคือ สี่สิบห้า นะครับ มีสอง keyword ในนี้คือมันเยอะก็คือต้องการเทคโนโลยีนี้ แล้วก็เกิดช้าหน่อยนะครับ เพราะมันแพงนะครับ เพราะคำว่า CCUS ของอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยเราตั้งต้นเกิดหลังปี สองพันสามสิบ นะครับ แต่ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะทั้งศึกษาอะไรให้มันมาชัวร์หรือทำอะไรเนี่ยก็ต้องเริ่มทำแล้วก็มีการเริ่มทำไปแล้วตั้งแต่ปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้ภาพที่เรามองเนี่ยอันนี้ปองเล่าไปละ หรือทางอานนท์พิธีกรคนบรรยายเมื่อวานก็เล่าไปคร่าวๆแล้ว หลักๆเนี่ยอุตสาหกรรมซีเมนต์นี่unique มากเลย คนอื่นเขาแค่ ใช้เชื้อเพลิงที่เป็น green fuel เป็นพวก biomass แล้วก็ใช้ไฟฟ้าสะอาดจบ แต่ซีเมนต์เนี่ยตัวนี้คือตัวหลักเลยนะครับ ที่น้องปองการเล่าไว้คร่าวๆแล้ว เราใช้แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นเป็นวัตถุดิบนะครับ พอเผาไปที่temp เก้าร้อยห้าสิบ องศา มันก็กลายเป็น ซี โอ ทู งั้นตรงนี้เป็นส่วนที่ที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องการ CCUS ค่อนข้างชัดเจนในอุตสาหกรรมเรานะครับ ภาพที่มองกันมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ขอเล่าตั้งต้นจากตัว Capture ก่อน Capture เนี่ย ซี โอ ทู ของเรามีสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เห็นแล้วว่าไนโตรเจนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องโฟกัสที่ไอตัว post combustion เป็นหลัก เพราะว่าการเผาเนี่ยเราเผาเพื่อได้ product ที่ ซี โอ ทู สูงนะครับ การทำ pre combustion เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำนะครับ สุดท้ายแล้วก็มา capture capture ที่ความ unique อีกอย่างหนึ่งของเราคือเราใช้ในอุตสาหกรรมเราได้นะครับ เราเรียกว่าเป็น mineralization technology คือมาทำ cure concrete ตัวนี้ไม่ต้องมี ซี โอ ทู นะครับ จะเกิดง่ายกว่าไอ้โทษทีไม่ต้องมีไฮโดรเจน ตัวที่ยากกว่าคือต้องมีไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนี่คือคุยกันทุกครั้งแพงหมดนะครับ ไฮโดรเจนปกติแพงอยู่แล้ว ถ้าเป็น green hydrogen แพงกว่าอีกนะครับ งั้นตัวนี้เราเลยเป็นตัวที่ยังไม่ ใช้ในตอนนี้นะครับ คงศึกษาไว้ก่อนนะครับ ส่วน part ที่เป็น storage เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มิกคงมาเล่าอีกทีนะครับ ที่อยากให้มองในเชิงนักเทคโนโลยีเนี่ย มันคือเป็นธุรกิจที่สร้างเงินได้เยอะมาก แล้วก็สร้างงานได้เยอะนะครับแต่เราต้องมี use case ของเราก่อนว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงนะครับ แล้วก็เรื่อง CCUS เนี่ยต้องเรียนว่ามันมาทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่เกิดที่ไหนมันเกิดทั้งโลกเลย เพราะทั้งโลกต้อง decarbonization หมดนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์นะครับสตาร์ทอัพใน สองสาม ปีที่ผ่านมาคุยบ่อยมากนะครับมีทั้งเวลายุโรปก็คือไม่หนักมาก แล้วก็เวลาอเมริกานะครับ สิ่งที่สตาร์ทอัพทำให้เราอยากคุยเนี่ย เนื่องจากน้องนักวิจัยหรือนักเทคโนโลยีของเราอ่ะเป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะ งั้นถ้าเป็น ซี อี โอ ที่หน้าตาดีหน่อย น้องเขาจะสั่งให้ผมช่วยคุยนานๆหน่อย อยากทำงานด้วยอะไรมาเนี้ย เราก็พูดยากนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยก็ต้องดูเป็นหลัก แต่ว่ามันก็มีผลจริงนะ เพราะว่าน้องเขามาพูดบ่อยๆเนี่ยคุยก็ได้ประมาณนี้ทั้งๆที่เราอยากจะไปคุยกับมันแล้วนะเอ่อยกตัวอย่างเช่น ที่น้องปองบอกไลแลกอะครับ ซี อี โอ เขาหล่อมาก เขาชื่อว่าดาเนียลอ่าคุยตอนแรกน้องมันสั่งให้คุย คุยจริงเหรอพี่ไม่เอาแล้วท่าทางไปยากมากเลย สุดท้ายน้องเขายอมครับ เพราะว่าพอเขาทำสตาร์ทอัพมาหลายปี หน้าตาเขาจะเริ่มเครียดมาก ความหล่อจะหายไป งั้นผมก็เลยปฏิเสธได้ ตอนนี้คือไลแลกคงไม่ได้ทำแล้วนะครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยคือตัดสินใจไม่ได้จริงๆ ว่าจะไปต่อไม่ไปต่อเพราะมี pressure ข้างในอ่ะพี่คะ หนูว่าคนนี้น่าคุยนะคะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีความลำบากนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรช่วงหลังก็ดีขึ้นแล้วนะครับ พอมีความเข้าใจตรงกันก็ก็ไปต่อได้นะครับ อันนี้ขอเล่าภาพคล้ายๆที่ปองเล่า แต่เราจะมีภาพที่เพิ่มเติมนิดนึงในเชิงที่เป็นตัว calcium looping นะครับ ที่เรามาใช้กับตัวไอ้ oxyfuel นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะเล่าตรงนี้ แล้วก็มีอันนึงที่เป็นความเชี่ยวชาญของไทยนะครับ ถ้าใครสนใจ Electrochemical Capture ถามดรปอกานะครับ แกทำอยู่นะครับ ที่ผมจะเล่าหลักๆ ไปเร็วๆ ก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคงไม่เล่า เพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่mature ละขึ้นกับว่าสเกลเราใหญ่ขนาดไหน ผมจะเล่าสี่กับห้ารวมกันหกก็ปองเล่าไปบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะขยายความนิดนึงนะครับ ส่วนเจ็ดก็คงไม่เล่าเพราะมันอยู่ในสเกลที่เล็กๆอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องมาในสไลด์ผมมีแค่ ที แอล เก้า ผมเพิ่งรู้มี สิบ สิบเอ็ด ด้วย อันนี้ความรู้ใหม่นะครับ เดี๋ยวขอไปอัปเดตก่อน งั้นสไลด์ผมเนี่ยจะมีเขียนแค่ ที แอล เก้า นะครับ แล้วดูว่าแต่ละเทคโนโลยีที่จะเล่าเนี่ยมันถึง ที แอล level ไหนบ้างนะครับอุ๊ยโทษ มาตัวแรกเลย อันนี้ชัดเจนว่า ที แอล เก้า มันเกิดใน Oil and Gas Industry นะครับ ต้องเรียนว่าทำไมมันถึงเกิดได้ก่อนและเกิดมานานแล้ว เพราะว่าการแยกแก๊สเอา ซี โอ ทู ออกไปอ่ะมันได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น ปกติแก๊สจากอ่าวไทยเนี่ยมี ซี โอ ทู สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดขายไปทั้งแบบมี ซี โอ ทู อ่ะ ค่าความร้อนมันต่ำ ถ้าแยกปุ๊บไปขายของได้แพง งั้นตัวนี้มันเลยเกิดได้ก่อนและเกิดมานานละ อย่างของเราก็มี ซี โอ ทู Capture Unit ที่ปตทซึ่งขนาดใหญ่มาก คร่าวๆประมาณ เก้า ล้านตันต่อปี ที่เขาจากโรงงานที่เขาแยก ซี โอ ทู ออกนะครับ ทีนี้ความยากจะเกิดว่าใน Oil and Gas เกิดได้เพราะมีกำไร แล้วอุตสาหกรรมอื่นล่ะ ตอบว่าแพงหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่ามันแพงยังไงนะครับ ในภาพ tech เนี่ยก็มีการศึกษาที่บางโรงงาน แล้วก็น้องปองการเล่าไปแล้วที่บริวิกที่นอร์เวย์เขาเกิดจริงเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ commercial แล้วก็คือ สี่แสนตันต่อปีถือว่าใหญ่มาก มันมี key challenge ที่เขาต้องพูฟอยู่คือเรื่อง repetition ที่ปองเล่าไปแล้วคงคงไม่แตะเพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่เขาทำคือเรื่องอะไรนะครับ ก็ก็จะมีหลักๆ คล้ายๆกันนะครับ ในเชิงนี้ก็ต้องดูต่อไปคำถามก็คือว่ามันเหมาะอุตสาหกรรมเราหรือเปล่าหมายถึงซีเมนต์นะครับ ก็เรียนว่าไม่ได้เหมาะมากเพราะแพงมากเลยนะครับ ก็เลยต้องมาดูตัวอื่น ตัวที่เป็นความหวังถัดไปคือตัว Physisorption นะครับ ก็ง่ายๆก็คือว่าจับด้วยสารเคไม่ใช่สารเคมีละ จับด้วยพวก mineral ต่างๆ ก็ regenerate ง่ายกว่า pressure ที่ทำออกมาก็เป็นเป็นใน cost จะต่ำนะครับ ก็มีการทำในอุตสาหกรรมซีเมนต์หลายที่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำที่อิตาลีหรือทำที่ฝรั่งเศสก็ก็มีอยู่นะครับ ไทยก็มีทำเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน step ถัดไป เพราะมองว่าตัวนี้มันได้ purity ไม่ค่อยเยอะ แต่มันถูกมาก แล้วบางครั้งใช้ ซี โอ ทู ของอุตสาหกรรมซีเมนต์เองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันมันมันดีเกินไปนะครับ แล้วก็แพงเกินนะครับ อันที่ สาม ที่ผมขอเล่าเพิ่มเติมจากที่ปองการเล่าปองการจะเล่า part ที่เป็น oxyfuel ก็คือ part ที่ใช้ออกซิเจนที่ความบริสุทธิ์สูงนะครับ เวลาเขาทำในอุตสาหกรรมซีเมนต์เนี่ยเขาจะจับรวมกันเขาเรียกว่า calcium doping สิ่งที่เราใส่เข้าไปก็คือว่าออกซิเจนมันจะถูกเผาที่ที่หนึ่งที่ calciner เราจะได้ ซี โอ ทู ที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับ เพราะเราใส่ออกซิเจนเข้าไปอย่างเดียว ออกซิเจนบวกเข้าไปมันไม่มีไนโตรเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ purity สูงมากนะครับ แต่ตัวนี้จะให้เกิดประโยชน์สูงสุด พอเราเผาได้ ซี โอ ทู ไปครับจาก lime แล้วเอาแคลเซียมกลับมาที่นี่มาฝั่งซ้ายเขาเรียก carbonator นะครับ carbonator เนี่ยแล้วก็เอา flue gas ที่ความเข้มข้นต่ำเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใส่แคลเซียมออกไซด์เข้าไปก็จะเกิดปฏิกิริยาเดียวกันนะครับ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็กลับไปเผาในเตาทางขวาอีกทีหนึ่งสองเตานี้ต่างกันที่อุณหภูมิต่างกันประมาณ สองร้อย องศานะครับ เตาทางขวาจะสุกกว่า เตาทางซ้ายจะต่ำกว่า กระบวนการนี้เราเรียกว่า oxyfuel บวก calcium doping นะครับ ก็มีการทำหลายๆที่นะครับ แล้วเขาตั้งใจทำเป็นสเกลใหญ่เลย ถ้าสังเกตเห็นสเกลก่อนหน้าเนี่ยจะจะไม่ได้ใหญ่มาก ที่ทำที่เยอรมันเนี่ยก็ประมาณสาม สามพันตันต่อวัน ถือว่าเป็นสเกลที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เป็นอันนึงที่เป็น promising แล้วก็ติดตามอยู่เหมือนกัน ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็จัดสัมมนาในสมาคมซีเมนต์ว่าชวนคนที่สนใจเรื่องพวกนี้มามาเล่าให้เราฟังทีว่าเขาทำอะไรกันยังไง ที่น่าแปลกคือว่านอกจากเขาจะขอทุนที่น้องปองการเล่าเพียบเลย เทคโนโลยีพวกนี้เขาลงตังกันเอง เขาเรียกโครงการ ซี ไอ โฟร์ ซี ครับ ลองไปหาดูในเว็บได้นะครับ มีโรงปูนสามโรงที่เยอรมันเนี่ยลงตังค์ด้วยกัน เพื่อศึกษาเทคโนโลยีพวก Oxyfuel เพื่อทำไงให้มันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่เกิดเรื่องได้ง่าย ๆ ที่จะลงตังค์โดยที่จ่ายตังค์เองหมด แต่ก็มีการทำมาแล้วนะครับ ที่ที่เล่าให้ฟัง อันนี้Calix นะครับ ที่ผมเรียนไปว่า ซี อี โอ หล่อนะครับ ชื่อดานิเอลนะครับ สนใจไปเปิดดูก็ได้นะครับรูปในเว็บอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับ ตัวจริงที่เพิ่งคุยล่าสุดสองสัปดาห์ได้มั้ง รู้สึกโทรมไปเยอะอุตส่าห์เครียดนะครับ ก็เราก็เลยเลิกคุยเขาแล้วนะครับ ก็ประกาศบอกแล้วที่เบลเยียมมี อันที่สองเนี่ยกำลังหา site สร้างใหม่อยู่แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือที่เยอรมันตอนแรกเขาทำที่ฮานโอเวอร์ แล้วก็เปลี่ยนไปเพราะว่าด้วยสถานการณ์อุตสาหกรรมปูนในในเยอรมันไม่ค่อยดี เขาก็ยังหา site อยู่นะครับ เราก็มองว่า ยังไม่คุยละกัน เพราะ key หลักเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการที่เขาเรียก indirect heating เขาจะใส่ไอตัวพลังงานเนี่ยไปในท่อข้างนอก ส่วน ซี โอ ทู เนี่ยที่มาจากแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมันไหลท่อข้างใน แล้ว temp เก้าร้อย องศา คำถามมันอยู่ที่ว่า efficiency ของการ indirect heating เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ efficiency ดีมันต้องเกิด conduction ก็คือเอ่อมันต้องไม่ไม่เป็นฉนวนนะครับ แต่ถ้าเป็นฉนวนปุ๊บ แล้ว material จะเป็นอะไร เพราะปกติอุณหภูมิสูงอ่ะคิดง่ายสุดก็คือต้องมี refractory ในการที่ป้องกันวัสดุให้ให้มันไม่ไม่มีปัญหา เขาใช้วัสดุที่แพงมาก งั้นพอแพงมากปุ๊บ CapEx จะไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่าเราคง wait and see ต่อไป นอกจากเขาจะมีสิ่งที่ challenge มากขึ้นของเทคโนโลยีนี้ในการเอามาใช้ต่อนะครับ อันตัวสุดท้ายเออเหมือนที่ปองเล่าเลยก็คือ เพิ่มเติมนิดนึง ตัว membrane เนี่ย ถ้าตัวที่สองเมื่อกี้ pressure swing เนี่ยมันคือจับ ซี โอ ทู ไว้แล้วปล่อยตัวอื่นออก ตัวนี้คือปล่อยตัวอื่นออกไปจับตัวอื่นไว้แล้วก็ปล่อย ซี โอ ทู ออก มันคือวิธีเรียกว่า membrane separation หลักการคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เนื่องจากเล่าไปแล้วก็เลยขอข้ามไปก็มีการทำอยู่เยอะมากเลยในในในยุโรปนะครับที่มีนะครับ ก็ขอเล่าประมาณนี้ cryogenic มันเป็น O แล้วก็ electrochemical มันเป็นเรื่องที่กำลัง develop อยู่คำถามตามมาพอฟังแล้ว ในเชิงสมาคมจะทำไงต่อดี มันมี key challenge อยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ แล้วเราจะคิดยังไงต่อไป เพราะว่าแพงมากเลยทำเหมือน oil and gas ไม่ได้ทำไปถ้าทางจะต้องปิดโรงงานนะครับ อันที่สองแล้วไม่ใช่ซีเมนต์คิดคนเดียวนะ อุตสาหกรรมอื่นก็ทำเรื่องเดียวกัน มีเหล็กมีพลาสติก ถ้าทุกคนมาทำเรื่องเดียวกัน แล้วเราจะสู้ยังไง เพราะว่าต้องบอกว่าเรามีข้อข้อเสียเปรียบเยอะ ราคาการขายปูนเทียบกับเม็ดพลาสติกหรือเทียบกับเหล็กอะต่างกันเป็นสิบเท่านะครับ อันสุดท้ายก็คือว่าแล้วเราจะแข่งกับประเทศอื่นที่มันคิดเรื่องนี้ได้ยังไงหมายถึงอุตสาหกรรมซีเมนต์ประเทศอื่นๆ เพราะทุกคนก็มาเรื่องเดียวกัน roadmap นี้ก็ทำมาคล้ายๆกัน ขึ้นกับว่าใครจะทำเรื่องอะไรก่อนหลังๆ แต่สุดท้ายจบด้วย CCUS ทุกคนเลย งานก็เลยเข้าเลยครับ จะทำยังไงดีครับ มาดูข้อให้เห็นภาพว่าอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยเทียบกับอุตสาหกรรมซีเมนต์เป็นยังไงหน้าถัดไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ ก็คือขอก๊อปน้องเข้ามาเหมือนกันนะครับ อันนี้ทุกคนรู้จักคนนี้เป็นคนที่ผู้ก่อตั้ง Microsoft แล้วเขาก็ทำเรื่อง Green อะไรเยอะมาก มีให้ funding ค่อนข้างเยอะในหลายๆ area นะครับ หนังสือเรื่องนี้ชื่อว่า How to Avoid Climate Disaster นะครับ หนังสือน่าจะหลายร้อยหน้า ก็คือก็ใครสนใจก็ไปซื้อไปอ่านนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ ที่ผมจะเล่ามีแค่สไลด์แค่หน้าเดียวนะครับ เป็นตัว capture หลักๆว่าอุตสาหกรรมอื่นๆเป็นยังไงนะครับ เทียบกับ Hard to Abate ที่วิทยากรท่านแรกเล่าไปแล้ว มี steel ก็คือพวกขายเหล็กนะครับ ขายปูน แล้วก็ขายพลาสติก สาม ตัว ดูว่าใครเสียเปรียบได้เปรียบยังไงนะครับ ยอดการผลิตคล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นหลักพันล้านพันล้านนะครับ พลาสติกก็อาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ดูเราเรียกว่า Green Premium Green Premium คือไม่ใช่ดีนะ คือยิ่ง Premium เยอะยิ่งลำบากนะครับ ความหมาย Green Premium คืออะไร คือเป็น cost ที่เราต้องเปลี่ยนเป็น green อ่ะ การทำ green ถ้ามี cost เพิ่มน้อย ได้เสียประโยชน์น้อย ถ้าเกิดมีพรีเมียมเยอะคือเสียประโยชน์เยอะนะครับ ให้ดูตัวเลข เอาเอทิลีนก่อนเอ่อโพลีเอทิลีนที่พลาสติก เทียบกับ steel เทียบกับซีเมนต์นะครับ นี่เป็นราคาเอเวอเรสในโลกที่ไทยต่ำกว่านี้ <laughs> ซีเมนต์ในเมืองไทยอ่ะไม่ถึงร้อยเหรียญ แต่นี่คือราคาเอเวอเรสแค่เอเวอเรสนี้ให้ดู green premium เลยนะครับเอ่อเกือบเท่าตัว มีตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคืออะไร ถ้าเราทำ green เมื่อไหร่เนี่ย ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นเท่าตัว แล้วใครจะจ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นความยาก เทียบกับพลาสติกง่ายกว่าเยอะเลย พลาสติกแค่ เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ steel ก็นิดหน่อยไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะครับ หลักๆคือต้นทุนราคาขายก็สูง เวลาทำ green อะไรไปเนี่ยจะจะไม่ไม่ได้กระทบกับต้นทุนเขามากนะครับ เพราะมันได้ราคาขายอยู่แล้วแต่ที่ซีเมนต์เนี่ยราคาขายตั้งต้นค่อนข้างต่ำทำอะไรไปจะค่อนข้างลำบากนิดนึงในการที่ที่จะไปต่อ อันนี้ความยากที่หนึ่งที่เทียบกับคนอื่นก็ดูทรงละไปยากละ แต่ก็ต้องสู้นะครับ เพราะว่าถ้าถอยก็จบเลยนะครับ ก็เลยมามองว่าเรื่องแรกก่อนเราทำคนเดียวไม่น่าได้ละ ในเชิงอุตสาหกรรมซีเมนต์แต่ละบริษัทของอุตสาหกรรมซีเมนต์ในไทยเนี่ยมีเจ็ดบริษัทนะครับ ที่เข้าใจว่าดร.มาเฉลิมแกบรรยายไปแล้ว อันนี้ต้องทำ strong ในเชิงสมาคมซีเมนต์ให้ชัดเจนเลยว่าเราจะเวลาเราคุยกันเรื่อง CCUS เนี่ยเราไม่คุยบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราต้องคุยในภาพรวม เพื่อให้ acceleration มันแข็งแรง เวลาไปคุยขอ funding กับใครคุยกับใคร ก็จะได้มีข้อได้เปรียบในอุตสาหกรรมอื่นนะครับ อุตสาหกรรมอื่นอาจจะคุยเป็นบริษัท แต่เราคุยในเชิงสมาคมนะครับ ก็มีโอกาสได้ funding ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ทำได้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ส่วนเรื่องซีเมนต์ประเทศอื่น เราก็เป็น alliance กับเขาเลยนะครับ แทนที่จะเป็นคู่แข่งแล้วก็ไปจับมือกับในเชิงคนอื่นๆ ที่อานนท์เล่าไปแล้วในวันแรก ถ้าพอจำได้คือ เอฟ ซี เอฟ นะครับ งั้นตอนนี้ สิ่งที่เราทำคือทำไงก็ได้ให้มันเกิดได้จริงในอุตสาหกรรมซีเมนต์นะครับ เพราะภาพที่แข่งกับคนอื่น เราก็ต้องพยายามทำภาพนี้แล้วมันจะชัดเจนนะครับ แข่งกับอุตสาหกรรมซีเมนต์ในประเทศอื่น อันนี้ก็เป็นเป็นพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูต่อว่าจะไปไงต่อในเชิงสมาคมนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ copy นะครับ อันนี้ขอครับ ขออาจารย์สุภฤทธิ์มาได้สักปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอใช้ต่อนะครับ การทำให้มันเกิดได้เนี่ยมีอยู่สามเรื่องนะครับ เป็นเรื่องกฎระเบียบกฎระเบียบเดี๋ยวคงฟังพี่บุญรอดก่อนว่าพี่บุญรอดแกจะเล่าเรื่องยังไงนะครับ อันที่สองเรื่องเงินทำทุกอย่างต้องมีตังค์นะครับ ตังค์แล้วก็ก็ไปทำ proposal เพื่อขอตังค์นะครับ ส่วนที่ทางสมาคมหรือทางคน Tech Developer ทำคือข้อที่สามนะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับทำง่ายๆก่อน แล้วค่อยไปค่อยทำ part ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำเองไม่ได้นะครับ เราก็ต้องร่วมมือการทำงานกับราชการหน่วยงานวิจัยต่างๆ เช่น สวทช ก็เป็นที่เรามีการ connect ร่วมกันอยู่นะครับ ต้องการสามส่วนนะครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งไม่พอนะครับ ต้องการระเบียบ ต้องการเงิน แล้วก็ต้องการการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับคนอื่นครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่าที่เราไปอุตสาหกรรมซีเมนต์เองเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือเรามองว่าคอนกรีตเป็นตัวหลักที่เราจะเกิดได้นะครับ แล้วก็มีการทำงานร่วมมือกันหลาย ๆ ท่านในภาคส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ปกติซีเมนต์เราก็เห็นภาพเลยเรามีซีเมนต์เรามี aggregate พวกหินทราย แล้วก็มีน้ำผสมกันเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นชิ้นงานขึ้นมา แล้วแต่จะทำเป็นท่อทำเป็นบล็อกทำอะไรได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เราจะมาใส่ตรงนี้คือเป็น ซี โอ ทู Curing นะครับ แทนที่ปกติเรา cure ด้วยอากาศ เอาอากาศมาทิ้งไว้ในอากาศนั่นแหละ เดี๋ยวกำลังอัดก็เพิ่มเอง เราเพิ่มตอนนี้เป็น ซี โอ ทู Curing นะครับ แล้วก็เป็น Concrete Product แค่ขั้นตอนนี้ให้ดูกำลังอัดเลยนะครับ ว่ากำลังอัดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมาก กราฟทางเส้นซ้ายเนี่ยก็คือเป็นสีฟ้าอ่อนเนี่ยก็ปกตินะครับ ทางด้านขวาเนี่ยกำลังอาจจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงขึ้น เพราะว่ามันไปทำโครงสร้างให้มันแน่นขึ้นนะครับ การที่เราเอา ซี โอ ทู cure เนื่องจากอุตสาหกรรมเราเนี่ยมีแคลเซียมเยอะ แคลเซียมบวก ซี โอ ทู จะกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ก็จะไปทำให้โครงสร้างมันแน่นขึ้นกำลังอัดก็ดีขึ้น และมันอยู่นานนะครับ เพราะว่าพออยู่ในคอนกรีต product เนี่ย life cycle มันค่อนข้างยาว ถ้าเราเอา ซี โอ ทู ไปทำพวกน้ำมันทำเพื่อเชื้อเพลิงเนี่ยจับเสร็จปุ๊บก็ปล่อยกลับเลย อันนี้อยู่ได้เป็นพันๆปีเป็นหมื่นๆปีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ พอกำลังอัดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำ cost saving นะครับกำลังอัดดีขึ้นก็ไปลดต้นทุนได้นะครับ แล้วก็ไปทำคาร์บอนที่เป็นรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องการ ซี โอ ทู ราคาถูก งั้นเราเลยไม่ได้worry ว่าต้องเป็น amine capture เป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ต้นทุน ซี โอ ทู ถูกที่ purity ที่พอใช้งานได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราไปค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีความร่วมมือกับหลาย ๆ คนที่เล่าด้วยวาจาได้นะครับ ก็มีทำร่วมกับ จี ไอ แซด ที่องค์กรของเยอรมนีนะครับ ก็มีการทำเรื่องศึกษาเรื่องพวกนี้ ซี โอ ทู เป็น Product ต่าง ๆ รวมถึงเรื่อง Curing Concrete ด้วยนะครับ หน้าสุดท้ายได้เวลาพอดี เมื่อกี้ดูเวลาละ งั้นหน้านี้จะบอก achievement หลักๆของเราที่เราทำมาในปี สอง ปีที่ผ่านมาว่าทำอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นพระเอกไฮไลท์เลย ขอตั้งยากมากเลย ตัว Mobile Capture Unit ทางด้านซ้ายบนสุดนะครับ เราจะได้ตัวนี้มาจากรัฐบาลแคนาดาที่ที่ UNIDO เป็นคนช่วยจัดการให้เรานะครับ ตัวนี้จะมาเลย Import มาเลย ก็จะมาถึงเมืองไทยน่าจะสักเดือน ห้า ถึงเดือน หกกำลังทำอยู่ที่แคนาดานะครับนะครับ ถามว่าใครทำให้เราเป็น CertiK นะครับ ก็คือเป็นมหาเป็นองค์กรในมหาลัยเรจิน่าที่แคนาดานะครับ ก็จะมาแล้วเราก็จะได้ทดลองว่าต้นทุนจริงเป็นยังไงนะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนเล่าปองก็เล่าว่าต้นทุนไม่แน่ ถ้าเกิดตัวนี้มาต้นทุนรู้แน่ ๆ เลยว่าเท่าไหร่แน่ เพราะบางครั้งก็ห้าสิบบางครั้งก็ร้อยหนึ่งหรือสามสิบจริง ๆ เราก็จะได้ตัวนี้มาทดลองกับไอ้ตัว flue gas อุตสาหกรรมเราจริง ๆ นะครับ ถ้าใครสนใจที่ดรอุมาพูดวันแรกเออสองทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมก็ลองฟังดูนะครับ ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ แต่ว่าก็ดึกนิดนึง แต่ต้องบอกว่าไม่ดึกเท่าไหร่ เพราะที่ผมเจอก่อนหน้านี้ประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่ม คือเวลาเขาปรับเป็น daytime งั้นมันจะไม่เหนื่อยมาก คือเป็นเวลาที่ดีที่สุดของทั้งโลก เพราะถ้าเกิดเราเช้ามันจะมีคนนึงดึกนะครับ พอเราดึกปุ๊บบ่ายที่ยุโรปเช้าที่แคนาดาอเมริกาก็ก็พอได้นะครับ ก็ก็ลองสนใจก็ฟังดูนะครับ เข้าใจว่าดรอุมาแกส่งลิงก์สัมมนาให้ละนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ตัวนี้ได้มาลอง capture capture ที่ได้มาทำอะไรต่อ เราก็มาทำตัว capture ที่ได้ทุนจาก พี เอ็ม ยู ซี ก็คือว่าทางรัฐบาลไทยทำเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเรียกว่าตัว Physisorption ก็คือใช้สารใช้ solid ในการจับนะครับ แล้วเราก็มีทางสอวช ก็เป็นกระทรวงอวก็ช่วย support เราในเรื่องเงินที่มาศึกษาเรื่องการทำ ซี โอ ทู to Methanol เป็นตัวที่ง่ายสุดในระบบที่มีไฮโดรเจนนะครับว่าพอต้นทุนเทียบกับราคาขายต่างกันไม่เยอะตัวอื่นมันต่างกันเยอะมาก ก็เลยได้ตังตัวนี้มานะครับ และอันที่กำลัง on progress อยู่ที่ผมเล่าคร่าวๆ คือกับทำงานกับ จี เอ แซด นะครับ มีเรื่องกับ low carbon methanol แล้วก็รวมถึงเรื่อง ซี โอ ทู killing ด้วยในตัวนี้นะครับ ว่าเราจะทำไงต่อไป ก็อยู่ระหว่าง on progress นะครับ เพื่อเราต้องทำทุกอย่างให้มันเสร็จตาม roadmap ที่ในสมาคมคุยกันเนี่ย ปี สองสิบเจ็ด ต้องเห็นอะไรที่เป็น tangible บางอย่าง เพื่อจะให้ไปต่อได้ให้เกิดขึ้นได้จริงปี สองพันสามสิบ นะครับ หมดเวลาพอดีเป๊ะโอเค เชิญเลยครับ มีคำถามได้ไหมครับ เชิญได้เลยครับ มีสักสองสามนาทีครับ เมื่อกี้เกริ่นดรมานิดนึงนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ที่ส่งลิงก์สัมมนามานะครับ เจอกันสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับเชิญครับ เชิญครับ อ่าถ้าต่อ binder เนี่ยที่เราทำได้ปัจจุบันคือ สิบเปอร์เซ็นต์คร่าวๆ เช่นซีเมนต์หนึ่งตันเนี่ยก็จับ ซี โอ ทู ได้ หนึ่งร้อย กิโล แต่ best practice ที่กำลังไปต่อเนี่ยขึ้นไปได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันต้องปรับ condition ปรับต่างๆครับที่ให้ไปถึงตรงนั้น ซึ่งถามว่าพอไหม ไม่พอครับ ต้องเรียนว่าเราปล่อย ซี โอ ทู พอดีกราฟอันแรกอะทั้งหมดคือ สามสิบ ล้านตัน สามสิบ ล้านตันเนี่ยมาจากปูนซีเมนต์สักประมาณเท่าๆกันละกัน เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะเราต้องการประมาณ สิบ ล้านตัน ซี โอ ทู ที่เราดักจับนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำต่อคือว่าถ้าไป ซี โอ ทู Curing เนี่ย ก็ต้องมีตู้ Curing ไว้ที่ลูกค้าด้วย แล้วมันก็ต้องมาคุยกันต่อว่าใครจะออกตังค์มันเป็นโมเดลที่ต้องมาคุยกันยาว แต่ทำ demonstration ต้องเรียนว่าไม่ยาก แต่พอ commercial จริงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มากในเรื่องนี้ แต่ทำได้ก่อนนะครับ เพราะต้นทุนพอเป็นไปได้ในเชิงต้นทุนนะครับครับผมเชิญครับ มีvolunteer ด้านหลังไหมเด็กใหม่เด็กใหม่เชิญเดี๋ยวไม่พ้นโปรนะเว้ยพี่บอกตั้งแต่วันแรกอะเชิญเชิญเชิญ
การ
อ่า
ครับครับ
เรียนเรียนว่ามีครับ แต่ต้องเรียนว่าพอเป็น precast concrete เนี่ยปูนโครงสร้างมันจะแน่นมาก เราจะ inject ซี โอ ทู เข้าไปได้ไม่ค่อยเยอะ คือที่ตัวเลขที่ผมมีอ่ะประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์โครงสร้างมันยิ่งแน่น ซี โอ ทู มันจะเข้าไปได้ค่อนข้างยาก ก็ใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ากำลังอัดจะขึ้นไปค่อนข้างเยอะมากกว่าไอ้คอนกรีตปกติอีก แต่ว่าถ้าเรามองในเชิง benefit ต้องเรียนมาได้ แต่ว่ามองในเชิง ซี โอ ทู absorption เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นน่าน่าจะเหมาะกับเอ่อ concrete structure ที่เป็น on-site
ใช่ on-site ก็ได้ครับ หรือจากโรงงานก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นพวก High Strength Concrete นะครับ แต่ on-site เหมาะกว่านะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับครับครับอ่ะเงียบหมดเลยอ่ะข้างหลังไม่ถามสักหน่อยเหรอ ไม่ถามหน่อยเหรอครับอ่ะหน้าม้าหน่อยแล้วอ่ะให้เรียกชื่อไหมอ่ะไม่อยากเรียกเลยอ่ะเดี๋ยวหาว่าพี่ไปแกล้งน้องอีกไม่ดีอ่ะโอเคโอเค ไม่แกล้งละไปละมีเบรกป่ะหรือเชิญจานมิกได้เลย
เบรกเบรกค่ะอ่าค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านวิทยากรนะคะ คุณสุรชัย วงศ์รัตนชัยจากทาง ที ซี เอ็ม เอ นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะจะเป็นช่วงพักเบรกสั้น ๆนะคะ ในช่วงเช้าของเรานะคะก็